นี่นะคะเป็นแปะตำปึงนะคะ สามารถทานสดได้เลยนะคะ ซึ่งหลิงเนี่ยอยากทานกับ น้ำปลาหวานนะคะ สามารถทานได้หรือว่าจะทานกับผักกับลาบนะคะ หรือจะทานเป็นสลัดก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองทานกันเลย อ่านี่นะคะ จะทานสดเลยก็ได้นะคะ
เอาจอนมาแบบจอนนี้อ่ะ
ได้ค่ะ
โอเค อร่อย อืม อืม
ทานได้ค่ะ ทานสด ทานสดเลยก็ได้นะคะ
อืม
รสชาติก็เหมือนใบไม้นะคะ อร่อยอร่อย แต่อย่ากินกับน้ำปลาหวานนั่นเองค่ะ
อืม
อร่อยอยู่นะคะ อืม หรือว่า เราจะทานกับตะลิงปิงก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน